สวัสดีทุกผู้ชมครับ คลิปนี้จะพามาดูการ ใช้ดวงในการเล่นเก็บหินฟ้านะครับนะ ก็หินฟ้าก็คือด่านนี้นะครับ ด่านนี้หินฟ้านะครับ ซึ่งก็จะมาการใช้ดวงกันนะครับ ก็ 5 ครั้ง ลองแล้วกันนะครับ ปั๊บปั๊บอ่ะทีนี้ผมใช้ทีมนี่แหละมั่วๆไปเลยเพราะว่าผมก็เล่นมาแล้วมันก็สุ่มมาที่ทีมนี้ก็เล่น ก่อนอื่นเลยให้ดู monster ก่อนครับ นะครับ common ครับเลเวล400ทุกตัวนะครับ rare ก็400ทุกตัวนะครับEpic ก็จะเป็น400ก็ทุกตัวเหมือนกันนะครับ401 401 Legendary ก็จะเป็น401 401แล้วก็มี500นะครับพวกที่แบบใช้งานจริงๆที่ผมจะอัพเป็น500นะ500ตัว Special Monster นี่ จะมี500อยู่2ตัวตรงนี้3ตัวตรงนี้Special Monster มี500อยู่3ตัวนะครับนะ1 1 1นะ2นะ3นะส่วนที่เหลือเลเวล40 20เล็กๆน้อยๆครับแทบจะไม่มีเลเวลเลยนะครับ ส่วน Mythical นะครับ Mythical นี่จะมี500อยู่แค่1ตัวซุดนะครับ1ตัวซุด2ตัวนี่นะครับแค่นั้นนะแค่นั้นนะครับนอกนั้นเลเวล1หมดเลยนะครับ มาดูกันว่า ทั้งหมด5ครั้งนะครับดวงจะเป็นยังไงนะนี่ครับผมปล่อย auto นะมาดูกันว่าเกมมันจะทำยังไงจะทำให้เราผ่านได้ไหมนะครับนะ ซึ่งในเว็บแรกตรงนี้ก็มีตัวเก่งอยู่แล้ว2ตัวคือซุดกับไอตัวเทวดาน้ำแข็งนะ จริงๆก็ไม่น่าเลย ทีมที่เห็นเนี่ยไม่ใช่ที่ผมจัดเองนะคือมาจากทีมที่ผมเล่นไอเกมหินฟ้านี่แหละแล้วก็มันสุ่มมาเรื่อยจนมาจบที่ตรงเนี้ยนะครับแล้วผมก็ใช้ตัวเนี้ยไปเรื่อยๆมันก็ผ่านด่านได้ก็เลยใช้มาเรื่อยๆอ่ะ2ตัวแรกที่เพิ่มเข้ามานะครับเป็นคองกับไอตัวแดงนี่ก็ไอคองนี่ไม่มี damage อยู่ละไอตัวแดงนี่ยังพอมี damage เล็กน้อยนะครับอ่ะเลเวล400นะ ดูซิจะเป็นยังไงจะพังไหมนะ <laughs> คือปกติแล้วมันก็จะพังประมาณพัง5ครั้งพังสัก1ครั้งอ่ะ อยากจะบอกว่านะครับไอเนี่ยไม่มี damage ไอนี่มี damage อยู่ไอนี่ไม่มี damage ไอ2ตัวหลังนี้ไม่มี damage เพราะฉะนั้นแล้วตัวทำ damage ผมมีแค่ไอตัวสีเขียวนะครับไอตัวมังกรน้ำแข็งแล้วก็โพนี่ครับ ไอตัวแดงนี่ด้วยอีกตัวหนึ่งนะครับจะไหวไหมผมว่าไม่น่าไหวนะ คือถ้ามันไม่ทุบหินก้อนนี้นะไม่เป็นไรแต่ถ้ามันทุบหินก้อนนี้ปุ๊บแพ้ทันที นั่นๆ โอเคมังกรน้ำแข็งฆ่าได้แต่ว่าไอตัวเนี้ยฆ่าไม่ได้นี่สิ คือถ้ามันทุบหินก้อนนี้ปุ๊บเนี่ยยังไงก็แพ้แน่นอนเพราะมันเดินมาตรงนี้ปั๊บปั๊บยังไงไม่มีอะไรโจมตีมาได้ละ โอเคมันไม่ทุบ โอเคถ้างั้น ถ้าเป็นอย่างเงี้ยผ่านได้ นะ สำคัญเลยถ้าเจสำคัญคือหินก้อนซ้ายมือตรงเนี้ย คือถ้าแตกเมื่อไหร่มีโอกาสแพ้ค่อนข้างสูงนะครับถ้ามางี้ชนะละ ครั้งที่หนึ่งชนะแน่นอนครับมาดูกัน สุดยอดสุดยอด อยากรู้ว่าอามาเทเลสึกับเฟลิน่าผมจะได้ลงบ้างไหมนะครับมันไม่ค่อยได้มันไม่ค่อยสุ่มมาให้นะไม่รู้เป็นอะไรมันเหมือนมันแกล้งนะครับนะ ครั้งที่1ครับโอ้ damage น้อยจังเลยแค่ นะ 93B เองเหรอน้อยจัง ก็ได้เท่าไหร่เอง A บวกนะครับบวกแค่120เองนะครับ อ่ะครั้งที่2ครับมาดูกันจะเป็นยังไงนะครับลุยนะครับ ก็ตอนนี้ตัวทำ damage ก็คือมีตัวโพนี่นะที่ว่ายังอยู่นะ wave แรกผ่านได้สบายอยู่ละพอตะกี้ wave 3ยังผ่านเลยใช่ไหม ต้องดู wave 2มันจะเอาอะไรเอาอะไรของเราออกไป โอเคมาดู wave 2กันจะเอาอะไรออกแล้วเอาอะไรเข้าโอ้โหเอาโพนี่ออกเอานี้เข้าโอเคพอได้อยู่นะครับตัวนี้ก็ damage แดงอยู่ใช้ได้ใช้ได้ไม่เป็นไรผ่านได้ wave 2นี่ เอาละต้องลุ้น wave 3นี่แหละเหนื่อยใจ wave 3นี่แหละ โอ้โหเอาเฟลิน่ายืนคู่อามาเทสึยังไงก็ผ่าน1,000,000%ครับไม่มีอะไรหยุดยั้งเราได้แน่นอนครับ โหงั้นเดี๋ยวด่านต่อไปอามาเทเลสึกับเฟลิน่าก็หมดสิทธิ์ลงกันสิยุ่งละโหมีคิงซาลามอีกตัวนึงเพิ่งเห็นโอ้โห wave นี้ตัวทำ damage เรียกว่าค่อนข้างจะ full team ทีเดียวครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเล่นครั้งต่อไปเนี่ยเราจะไม่มี อามาเทเลสึจะไม่มีเฟลิน่าแล้วก็ไม่มีคิงซาลามลงแล้ว ยุ่งละจะยุ่งละทีนี้จะยุ่งละ <laughs> มันจะยุ่งขึ้นมาละ จะไหวไหมเนี่ย รอบต่อไปจะไหวไหม นะ ยำแหลกก็ยำแหลก ดูดิตัวทำ damage 3ตัวหลักๆเลยเนี่ย ลงด่านนี้หมดเลย ฟันมาลูกฟันมาลูก ฟันมันฟันมัน มาทุบหินตรงนี้อีกดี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  มีเวลาให้ฟันเยอะ <laughs> ดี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  ทุบหินตรงนี้อีกเหรอโอ้โหนี่อย่างนี้ น่าจะซัดได้สัก100 ล้านน่าจะได้มั้ง ถึงบอกว่า นี่ฟันฟันมันฟันฟันมัน ตืดตืด ดีดีดี โอ้โห6 ล้าน100 ล้านพูดผิด <laughs> พูดผิด10 ล้านดิ100 ล้านมาจากไหนวะ โอเคก็ตอนนี้ก็ได้ SSS นะครับบวกอีก200นะครับอ่ะ เนี่ยรอบเนี้ยลำบากแล้วเพราะว่าตัวทำ damage ของเราไปละ3ตัวเนี่ยอามาเทสึฟิลิน่าคิงสลามถ้าไม่โดน warp ไปนะจะถือว่าโอเคมากแต่ถ้าโดน warp ปุ๊บเนี่ย ยุ่งละจะยุ่งละนะครับ ตัวทำ damage ไม่มี แต่รอบนี้มันก็สุ่มมาดีนะตัวทำ damage เราของผมก็มีค่อนข้างจะเยอะ เอาละตัวแรกใคร โอ้โหอย่างนี้ยิ่งชนะใหญ่เลยตัวทำ damage เต็มทีมแล้วตอนนี้ เต็มเลย แค่เทวดาข้างหน้าก็โคตรโคตรแรงละ ไม่ผ่านล็อกยังไงเจ้าก็ไม่ผ่านล็อก มีทางผ่านข้าได้หรอก <laughs> เอาล่ะตรงนี้แหละน่าลุ้น ไปแล้วโอ้โหโอ้โอ้ไม่เป็นไร โอ้ย อ่ะเดี๋ยวนะให้ดูก่อน ตอนเนี้ยตัวทำ damage ผมมีแค่ตัวเดียวตอนนี้คือคิงสลามอ๋อตอน damage คิงสลามแล้วก็มังกร มีหมาแล้วก็มีตัวเขียว ผมว่าผ่าน คือถ้าคิงสลามอยู่ในทีมเนี่ย ส่วนมากจะผ่านเพราะคิงสลามผมเลเวล500นี่เลเวล500เนี่ยคือมันกระทืบทีเดียวมันก็ตายหมดทั้งแผนที่อ่ะ แผนที่ไอด่านเกมหินฟ้าเนี่ยคิงสลามนี่เรียกว่าสำคัญมากนะ เพราะมันทีเดียวมันตายทั้งแผนที่ไง ดูดิเห็นไหมมันทีเดียวตายทั้งแผนที่เลยนะครับ โอเคใช้ได้ใช้ได้ อย่างน้อยก็มีตัวทำ damage หลักอยู่คือคิงสลาม คือถ้าไม่มีคิงสลามเนี่ยก็จะลำบากนิดนึงเพราะว่า อย่างไอตัวหมาพวกเนี้ยกว่าหรือเขียวเนี่ยกว่าจะมาถึงนี่ก็ต้องลุ้นหน่อย ผ่านสบายครับผ่านสบาย อยู่ที่ดวงล้วนๆจริงนะอยู่ที่เกมมันจะสุ่มตัวไหนขึ้นมาให้จริงๆนะลุ้นมากลุ้นมาก ถึงเท่าไหร่เนี่ย2 ล้านกว่าโอเคได้ คิงสลามช่วยไว้เอ๊ะหรือว่า ตอนอามาเทกับเฟลีน่าช่วยฟันแล้วเปล่าไม่รู้จำไม่ได้ละ ไม่ใช่จำไม่ได้ไม่แน่ใจโอ้ยพูดอะไรแล้วเนี่ยเบลอเนี่ยเบลอโอเค มาครั้งที่สี่ครั้งที่สี่ ลุ้นลุ้นลุ้นขอแค่คิงสลามยังอยู่แค่นั้นแหละยังไงก็ชนะ แต่คิงสลามหลุดปุ๊บเนี่ยแพ้แน่นอนครับ โอ้โห จัดมันลูก ดูตัวแรกมันจะเอาใครออก โอ้โหเอามาเทมายืนให้ <laughs> มันต้องอย่างนี้ดีมันต้องอย่างนี้โหยังไงก็ชนะแน่นอนครับอามาเทอยู่ตรงนี้ไม่มีทางแพ้ หวังว่า wave 3จะยังอยู่นะไม่ใช่ wave 3ปุ๊บโดนเอาออกนะ เอาละมาดูกันจะเอาออกเป้าชิบหายออกตัวแรกเลยเฮ้ยคิงสลามโดนด้วย เมฟิลีน่ามาแทนโอ้โห แถมไปพอ buff damage ด้วยนะ buff จากพลัง power ด้วยโอเคเลยนะครับ ไม่ผ่านหรอกนี่ไม่ผ่านหรอกถ้า buff ให้ขนาดนี้นะ แต่ว่า เขาก็ไม่แตกนะตัวนี้ก็ทำ damage ได้นะสายฟ้าอ๋อนี่ก็ทำ damage ได้โอเคพอดีได้อยู่ได้อยู่ ต้องดูครั้งที่5คืออย่างที่ผมบอกอะปกติ5ครั้งเนี่ยบางทีมันก็จะแพ้สักครั้งหนึ่งอะ แต่รอบนี้อาจจะไม่แพ้ก็ได้นะครับเพราะดูจากทรงแล้วน่าจะมาดีนะ มาดีมาดีไม่น่าแพ้ไม่น่าแพ้ โอ้โอ้โหโอ้โห เอามอง สัก5 ล้านน่าจะถึงนะ5 ล้าน 5 ล้านน่าจะถึง5 ล้านไหมเอ่ยถึงไหมเอ่ย อ๋อ กากบาทหมดเลยเว้ย เอา8 ล้านเลยเหรอเยอะเยอะโอเคใช้ได้เนี่ย9 ล้าน9 ล้าน ก็โอเคนะไม่แพ้เลยใช้ได้ใช้ได้ อ่ะอีกครั้งอีกครั้งนึงมาดูกัน ปึ้ง เอาละ เซรีน่ายังอยู่เรายังชนะได้แน่นอนครับ อย่าหลุดไปก็พอ เอาละเจ้าตัวไหนออกเอ่ย ออกไป2ตัวเพิ่มเข้ามา2ตัวนี่ทำ damage ไม่ได้เลยเนี่ย2ตัวเนี่ย โดยเฉพาะไอ้ตัวหน้านะ มันลดพลังศัตรูได้นะแต่มันทำ damage ไม่ได้ไงไอ้ตัวเขาข้างหน้านะ สำหรับคนที่ไม่มีตัวทำ damage ในตัวเขานี่มีประโยชน์นะ เอาไว้ลดพลังของบอสได้เยี่ยมเลย เอาล่ะฟิลิน่าไปแล้วเว้ย มีคิงสลามาแทนอันนี้ก็สบายยังไงก็ชนะนะครับ ชัวร์ปึกนะครับแถมมีหมาน้ำแข็งอยู่ข้างหน้าด้วยยิ่งชนะแน่นอนครับ เดี๋ยวเอาอีกสัก5 ครั้งแล้วกันเนาะ ไม่นึกว่ามันจะเร็วขนาดนี้คลิปมันสั้นมากเลยขออีกสัก5 ครั้งแล้วกันนะครับ คลิปนี้กี่นาทีเนี่ยตอนเนี้ย10 นาทีถึงยังวะ ไม่แน่ใจ เอาอีกสัก5 ครั้งแล้วกัน ดูจะเป็นยังไงนะครับ เราจะไม่เลือกเองเลยนะอ๋อเดี๋ยวจะเลือกเองครั้งหนึ่งครั้งสุดท้ายครั้งที่10เดี๋ยวจะทำ damage ถ้าทำได้นะถ้าสามารถทำได้นะ คลิปที่10เนี่ยจะทำ damage ให้ถึงทะลุ100 ล้านให้ดูนะครับถ้าทำได้นะเดี๋ยวเราดูอีกทีนึง เพราะตอนเนี้ย damage มันอยู่แถวๆวิ่งแถวๆสัก10 ล้านแถวๆนี้ใช่ไหมเดี๋ยวจะทำ100 ล้านให้ดู ถ้าทำได้นะ <laughs> บอกแล้วว่าถ้าทำได้ <laughs> ยังไม่แน่เหมือนกันทำได้หรือเปล่านะครับ นะโอเคครับครั้งที่5ก็ผ่านไปสบายๆเห็นไหม4 ล้านเองนะครับ โอเคครับ ขออีกครั้งขออีกครั้ง ไม่ขออีกครั้งขออีก5 ครั้งนะครับ คลิปเรายังมียาวๆครับ อ่ะอีก5นี่อ่ะปั๊บปั๊บมา ครั้งที่6นี่5 ครั้งที่ผ่านมานี่ก็จริงๆมีลุ้นอยู่ครั้งไหนนะครั้งที่2วะหรือครั้งที่1นี่แหละนะที่มันมีลุ้นนิดนึงแต่หลังจากนั้นมาก็คือมีตัวทำ damage เต็มเหนียวก็คือไม่ต้องลุ้นเลยนะครับ โอ้ยกวางน้อยลงมา <laughs> กวางไร้ประโยชน์นะครับเพราะเลเวล1มั้งไม่ได้อัพอะไรให้ หมากัดมัน คิงสลามอยู่นี้ครับสบายสบายกระทืบทีเดียวตายหมดนะครับ เอาละครับลุ้นกัน ฮึบ อ้าวคิงสลามยังอยู่ครับนี่สบายโอ้โห มันควรอยู่เลยละครับคิงสลามตัวนี้ทำ damage ไม่ได้ไอตัวนี้ทำได้นะแต่ก็ไม่โจมตีช้าไงไอหมาทำโจมตีไม่ได้ไอนี่โจมตีได้คิงสลามโจมตีตัว main สี่ตัวหลังนี่ก็ ง่อยๆนะครับนะ ดีแล้วที่คิงสลามยังอยู่ ไม่งั้นก็ลำบาก ดูเดี๋ยวหลุดมา เอ้ย อย่าทุบหินฝั่งซ้ายก็พอ ขอแค่อย่าทุบหินตรงนี้ก็พอ นั่นไงมันทุบเว้ย ไม่เป็นไรคิงสลามมีเฮ้ยคิงสลามโดดดิโดด เรียบร้อยครับ บอกละอย่าทุบหินฝั่งซ้าย หลุดจริงด้วยนะครับโอ้โหอุตส่าห์มีคิงสลาม ช่วยยื้อแล้วนะไม่ได้ครับมาโอเค พลาดไปแล้วครั้งหนึ่งครับ เห็นไหมบางทีมันก็พลาดได้นะมันจะพลาดไม่ได้นะโหอุตส่าห์มีคิงสลามแต่เมื่อกี้คิงสลามมันมัวโจมตีไอตัว บอสเนาะมันเลยไม่ยอมกระโดดกระทืบพื้นเนาะโอ้ถ้ามันกระทืบนี่คือเรียกว่ายังไงตัวลูกน้องก็ตาย ดันไม่กระทืบซะงั้น เอาละเอาตัวนี้ออก ก็พอได้นะ ก็พอได้นะก็พอได้นะ เฮ้ย เฮ้ยกระทืบดิเฮ้ย มันจะมายิงออกจากปากทำไมกระทืบสิ เอาชิบหายละ โอ้โห เดี๋ยวนะตัวทำ damage ผมคือตัวเนี้ยโชคดีมียืนอยู่เข้าเสาข้างเสา speed นะครับ ตัวทำ damage อีกตัวนึงคือตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ถ้ามันทุบหินฝั่งซ้ายเหมือนเดิมแพ้ทันทีนะครับถ้าทุบหินฝั่งซ้ายแพ้ทันทีแต่ถ้ามันไม่ทุบมีโอกาสชนะ เพราะว่าตัวหน้าของเรานี่ก็คือแรงมากนะตอนนี้นี่ตัวทำ damage เรียกว่าแทบจะตัวเดียวเลยนะครับโอ้ย เอาละ มันจะหมดจะโจมตีบอสหรือเปล่าวะ เอาละ ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน <laughs> ฆ่าไม่ตายอย่าทุบ ถ้าไม่ทุบนี่จะชนะละ แต่เมื่อไหร่ที่ทุบปุ๊บเราจะแพ้ทันที <laughs> มีโอกาสแพ้ทันทีนะครับ ก็เนี่ยข้างหลังนี่ก็ไม่มีตัวไหนทำ damage ได้หรอกข้างหลังเนี่ย ง่อยๆอย่างนั้นเลยนะครับ จิ้มเข้าชันโซจิ้ม <laughs> ไม่กระเทือนเลยหันโซจิ้มครับ ทุบทีทุบทุบนะ ตรงนี้ก็ทำ damage ได้สักนิดหนึ่งนะครับตัวนี้ข้างหลังนี้ ใครโจมตีขึ้นหลักบีแบบเห็นมีบีขึ้นมาด้วย ได้สักเท่าไหร่เนี่ย โอ้โหเหลือแค่200,000เอง นะครับ บวกอะไร อ่ะ200,000นี่อ๋อโอเค อ่ะต่อไปครับ ครั้งที่8ครั้งที่8เนาะครั้งที่8เอาละ ถ้ามันดูดไอตัวเทวดาข้างหน้าเราเอาไปปุ๊บเราส่งตัวกระจอกมานี่คือจบเกมเลยนะ เอ้ยยังไม่จบไม่จบ ไม่จบเพราะว่าไอตัวนี้ยังทำ damage ได้อยู่ไอตัวนี้ทำ damage ได้นะครับ รอลุ้นกัน ตัวที่1อุ้ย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  โอเคทำ damage ได้ทีมนี้ทำ damage ได้ครับ ทุกตัวเลยที่ลงมาใหม่เนี่ย อย่างตัวแรงเราอยู่ข้างหน้าครับสบายอยู่ใช้ได้ใช้ได้ เรียบร้อยเอาสิเอาตัวไหนออก อ๋อเฮ้ย <laughs> ชิบหายนะตัวทำ damage ผมตัวนี้เหลือแค่ แมงมุมนะครับเม่น ไอตัวนี้แล้วก็ไอตัวนี้4ตัวนะครับทำ damage นะครับถ้าทะลุมาปุ๊บไอตัวเนี้ยเอาไม่อยู่หรอกนะครับอย่าทุบหินก้อนนี้ก็พอครับอย่าทุบหินก้อนซ้ายก็พอครับ เพราะว่าเอาไม่อยู่ครับ โอ้ยเม่นไม่ใช่เม่นดิแมงมุมแมงมุมกัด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  นี่นี่นี่ อ๋อโชคดีที่มีฮอลลัสอยู่ตรงนั้นนะครับเราจะ speed เพิ่มได้โอ้ถ้าไม่มี speed ก็แย่อยู่นะ เอาสิอะ เฮ้ยหลุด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  <laughs> อย่าหลุด อย่านะเดินมาเดินมาอย่าทุบหินเดินมาเดินมาเลยโอเคละมีโอกาสชนะอยู่ ถ้าอย่างนี้มีโอกาสชนะครับ โอเค ก็ต้องบอกว่าโชคดีมากมีฮอลลัสอยู่ตรงนั้นนะครับทำให้แมงมุมกัดเร็วมากนะครับ แล้วก็เม่นก็ยิงเร็วมากด้วย ถ้าไม่งั้นเราจะแย่มากเลยเนี่ยดูดิไม่มีตัวทำ damage เลยตรงนี้โล่งเลยครับ เจาะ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 เจอะไรไม่รู้ ปกเป๊ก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  นะ เหลือแค่แสนกว่าเอง แสนกว่านี่เกรดอะไรเกรด BB ไหม ASS ไหม ASS นะครับแสนกว่าบวกแล้ว60อ่ะครั้งที่9ครับครั้งที่9ละ มาดูกันจะเป็นยังไง แมงมุมกัดมันมากครับ งำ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  เรียบร้อยนะเรียบร้อย เอาตัวนั้นออกโอเคก็เพิ่มหมาเข้ามานะครับ อ่ะแล้วต้องไปลุ้นกันเป็นที่3แล้วทีนี้จะเจอตัวอะไรนะจะได้ตัวอะไรเข้ามาเพิ่ม ตอนนี้แผงหน้าเราถือว่าแข็งแกร่งนะแผงหน้าเราอะ เฮ้ยหลุดมาเว้ย <laughs> หลุดมาไกลเหมือนกันนะนี่ ไม่มุงกัด อึบกัดมันลูกกัดมันกัดมันงำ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  แมงมุมติด speed ครับ โอเค เอาละมาลุ้นกัน wave ที่3ฮอลัสยังอยู่ น่าจะผ่านได้น่าจะผ่านได้เพราะว่าดูจากทีมแล้ว damage ไหวอยู่ครับไหวอยู่ หมีถือโจมตีแรงอยู่ ดู หมีสีน้ำตาลเราโจมตีแรงอยู่นะครับ ก็สรุปแล้วก็คือแพ้ไป1ครั้งแบบเพราะว่ามันทุบหินฝั่งซ้ายนะครับแล้วหลุดมาครับสำคัญเลยนะหินก้อนซ้ายนะสำคัญในหลุดเลยนะครับ อย่างตอนนี้ถ้ามันทุบก็มีโอกาสแพ้อยู่นะ ไม่ทุบเนี่ยโอเคมีชนะละนะครับ ผมเคยเจอแบบว่ามันเอาตัวแบบ เลเวล1ลงมาเกือบหมดอะ <laughs> แล้วก็แบบเดินผ่านเที่ยวเลยลูกน้องเดินผ่านวิ่งผ่านเที่ยวเลยนะ คือแบบจังหวะนั้นแบบอะไรของมันวะเงี้ยก็มีนะ งงมากนั้น ไม่น่าเชื่อไปทำผมได้งั้น <laughs> อ่ะต่อไปครั้ง5จะทำ100 ล้านให้ดูอย่างที่บอกครับไม่รู้ทำได้หรือเปล่านะต้องลองดูกันก่อนนะครับ เพราะที่ทำมาปกติเราเล่นมานี่ก็คือแถวๆสัก เกือบ10 ล้านใช่ไหมเกือบ10 ล้านเดี๋ยวทำ100 ล้านให้ดู ถ้าทำได้นะ โอเค มาครั้งสุดท้ายครับ เอาฮอลัสออกเอา power ออกนะครับ ไปชุดนี้แหละไหวอยู่ นะครับ มาดูกันจะเป็นยังไงนะครับ เฮ้ย auto ออก auto ออก auto ออกเดี๋ยวเฮ้ยออก ไม่เป็นไรเอ้ยไม่ถ่ายแล้วโอ้เสา power ตั้งไปแล้วโอ้ยไอเสา power เสา speed ตั้งไปแล้ว โอ้พลาด ลืมกด auto ออกครับโอ้ยเสา speed ตั้งไปแล้วอ่ะทำไงดีอ่ะ ผมต้องการใช้เสา speed 2อันไงเสา speed อันนึงแล้วก็ไออันนั้นอีกอันนึงอ่ะ โอ้ยเสา speed เราตั้งไปแล้วอ่ะ โอ้ย แล้วมันก็ดันออกน้อยด้วยทำไมทุกทีมต้องออกเยอะกว่านี้ดิ ทำไมออกแค่นี้อ่ะ อย่างนี้ผมทำ100 ล้านไม่ได้แล้วครับคือ ถ้ามันออกเยอะกว่านี้ผมทำได้มันออกแค่4ตัวเองวะ เฮ้ย คือบางทีมันออก5-6ตัวเลยนะ ถ้าอย่างนี้ผมทำไม่ได้ละ100 ล้านผมทำไม่ได้ละ มันออกน้อยไปครับน้อยเกินไปน้อยเกินไปจริงๆนะครับ นะอนุบิส ยืนคู่กับ ไหนวะ ตัวนี้ ทำยังไงดีวะไม่ได้ละไม่ได้แล้วครับผมทำไม่สามารถจะทำได้แล้วนะครับ100 ล้านแต่จะทำให้เยอะที่สุดแล้วกันนะครับอ่ะตัวนี้ แล้วก็เอาฟิลีน่ายืนแล้วกัน อ่ะ มาดูครับว่า จะได้เท่าไหร่นะครับจะถึง100 ล้านไหม สัก50 ล้านอาจจะถึงไม่แน่ใจเพราะตามหลักแล้วอ่ะผมจะเอา อามาเทเลสึยืนตรงกลางคู่กับเสา speed แล้วก็เสา power ครับ แล้วก็ไอ้แผงหลังเนี่ยก็จะเป็นอนูบิสยืนคู่กับฮอลัสตรงเนี้ยถูกแล้วล่ะ2ตัวเนี่ยถูกละ2ตัวหลังเนี่ยถูกละแต่ตรงกลางเนี่ยไม่ถูกนะครับ เพราะตัวทำ damage ผมอยู่ตรงนี้มันควรจะมาอยู่ตรงนี้ แต่มันทำอยู่ตรงนู้นไม่ได้แล้วอ่ะ แย่จัง เฮ้ย แล้ว damage มันจะน้อยลงเห็นไหมคือถ้ามาอยู่ตรงกลาง damage จะยังเยอะไง นะไม่เป็นไรมาดูกันนะครับจะถึงไหม สัก50 ล้านก็ได้อะนะมาดูกันถึงเปล่า ตอนลืมไปเราต้องเลือกนี่หว่า อะไรก็ได้มาปะ โอ้น้อยเลยอ่ะ ถึงอยู่เกือบถึงใน67 ล้านนิดเดียวนิดเดียวนะครับแม่ อ่ะก็ เกือบถึงอ่ะ ขอทีได้ไหมขอทีได้ไหมขอทีได้ไหม ขอทีขอที ดันพลาดดันพลาดออกมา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  อ่ะไป งี้ก็ได้ คืออยากได้ตัวกลางอ่ะเอาตัวกลางออกให้กูหน่อย เอาตัวกลางออกให้หน่อย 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 <laughs> มันเกะกะดูเหลือเกินออก ยังอีก ยังไม่ออกอีก ทำไมมันไม่ออกวะ เอาออกดี <laughs> อย่าเอาตัวนี้ออก จะเอามาเทสึยืน คือเอาออกเยอะไปเลยแต่ออกหมดเลยก็ได้ยิ่งดีเลยถ้าออกหมดเลยนะยิ่งดีเลย ออก หมดเลย มันต้องอย่างนี้เอาละ รอบนี้ผมจะทำให้ดูคิดว่าน่าจะได้นะ100 ล้านคิดว่าน่าจะได้ครับเอาเป็น อย่ากดพลาดก็พอ ปึ๊บนะครับเสร็จแล้ว อันนี้เอาเป็น เอาตัวนี้มายืนขวางไว้เผื่อมันทะลุมาเผื่อมันทุบหินก้อนนี้เผื่อมันทะลุ <laughs> จริงๆก็ไม่จำเป็นนะจริงๆน่าจะไปยืนข้างหน้ามากกว่า ลืมนึกไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน่าจะได้อยู่ปั๊บ คีย์หลักของเราอามาเทระสึของเรา อามาเท ยืนคู่กับเสา speed กับ power ครับ speed power ครับ เนาะจริงๆไอ้ตัวเนี้ยน่าจะมายืนคู่กับคิงสลาม พลาดอีกละพลาดอีกละไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมว่าถึงอยู่นะ ก็ ตัวทำ damage ของเรา นี่ แล้วก็คิงสลาม ว่ะจริงๆไม่น่าเป็นมังกรนี่หว่าน่าจะเป็นเทวดามากกว่าเทวดาโจมตีแรงกว่า พลาดอีกอะอ่ะไม่เป็นไร ผมคิดว่าถึงอ่ะ100 ล้านคิดว่าถึง คิดว่าจะถึงนะ ว่าแต่ดำๆข้างบนนี่แหละวะ เห็นมีรอยเขม่าข้างบนด้วยเห็นไหมทุกท่านเห็นไหม มาดูกัน100 ล้านน่าจะถึงนะน่าจะถึงนะ ถึงอยู่มานะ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  ฟันไปฟันไป เดินมาเดินมา จริงๆถ้ามีตัวแช่แข็งด้วยก็ดีนะหรือไม่ก็ไอตัว โนฮอนนี่อ่ะ เอาโนฮอนนี่มาอยู่แล้วขังกงก็ได้นะก็ดีนะ เอาขังกงอยู่แถวๆข้างหน้าเนี่ยแล้วก็ให้อามาเทฟันเรื่อยๆน่าจะได้อยู่นะ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละอย่างนั้นแหละ ถึงบอกว่า ถึงเปล่าเนาะเอาละลุ้นกัน ฮึบอ่ะมาดูกันถึงเปล่า 1 2 3ไม่ถึงถึงไหมถึงไหม นี่ไงถึงแน่นอน ปึ้ง100 ล้าน200 ล้านเห็นไหมโอ้โหเนี่ยแผนมันเป็นแผนมันเป็นสูตรที่ทำให้ได้แบบคะแนนเยอะนะครับแต่ก็ไม่รู้เยอะไปทำไมไม่รู้แข่งใครนะครับนะโอเค ก็แค่นี้ก็แล้วกันนะครับ ก็คลิปยาวละ ก็ยังไงเดี๋ยว อาจจะทำคลิปแบบนี้มาให้ไม่ดูอีกก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะได้ดูกันนะครับส่วนคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณที่เข้ารับชมครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ